สวัสดีค่ะวันนี้อันมีเรื่องเล่ามาจากพระอาจารย์เชานะคะจากวัดป่าใหม่ค่ายเสนาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจริงๆแล้วเนี่ยท่านมีวัดอยู่ที่วัดป่าบ้านมูเซอร์30,000ทุ่งนะคะที่แม่สอดจังหวัดตากค่ะท่านเป็น ลูกศิษย์สายวัดป่านะคะจาก หลวงปู่เจี๊ยะนะคะหลวงปู่เจี๊ยะจุนโทนั่นเองท่านเป็นพระปฏิบัติดีอีกรูปหนึ่งที่มีเรื่องเล่าที่น่าสนใจและมักจะมาสอนกันนะคะล่าสุดที่ได้ฟังมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิญญาณหาที่เกิดค่ะวิญญาณเหล่านี้จริงๆแล้วเนี่ยท่านบอกว่าก็พูดง่ายว่าเป็นภพภูมิของสัมภเวสีที่อาจจะตอนเป็นคนเป็นมีชีวิตเนี่ยไม่ค่อยได้ทำบุญดังนั้นพอตายไปนะคะ เขาก็เล่ร่อนนะเป็นกลุ่มที่เป็นสัมภเวสีเล่ร่อนหาที่เกิดคือเขาค่อนข้างอดอดอยากอยากอยู่อย่างลำบาก ทีนี้ท่านก็ได้คุยกับพระรูปหนึ่งนะพระรูปนี้ท่านเล่าให้ฟังว่า ท่านก็ธุดงค์เดินทางไปเรื่อยๆแล้วก็ไปเจอกับสัมภเวสีนะเป็นผู้ชายคนหนึ่งนะดวงจิตหนึ่งเนี่ยมาเจอกันแล้วก็ไปไหนก็บอกก็ไปหาที่เกิดเพราะว่าลำบากมากเลยเป็นวิญญาณเล่ร่อนแบบนี้เนี่ยมันลำบากมันอดอยากอยากจะไปหาที่เกิดท่านก็ชี้ว่าไปหมู่บ้านนี้สิหมู่บ้านนี้คนใจดีเยอะนะอาจจะหาที่เกิดได้ ไอ้วิญญาณสัมภเวสีนี้ก็เลยไปที่หมู่บ้านแห่งนี้แล้วก็กลับมาหาพระรูปนี้แล้วก็บอกไปไม่ได้อะบ้านนี้มีคนดีจริงๆเลยเนี่ยคนดีเต็มไปหมดเลยเขาไม่ให้เข้า <laughs> ก็คงมีเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลอยู่ไม่ให้เข้านะวิญญาณทั่วไปคงไม่ให้เข้าบ้านนะอยู่จะไปเกิดตรงนั้นไม่ได้คืออาจจะบุญไม่ถึงอะไรแบบเนี้ย แล้วก็กลับมาใหม่ค่ะพอกลับมาใหม่เนี่ยนะ เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาอดอดอยากอยากหากินอะไรก็ไม่ได้เลยคือลำบากมากในโลกวิญญาณเขาอยากจะไปเกิดอ่ะทีนี้ คุยไปคุยมาหายไปปุ๊บกลับมาบอกได้ที่เกิดแล้วนะได้ที่เกิดไปที่ไหน มีที่เกิดที่หนึ่งไปเกิดเป็นควายนะเดี๋ยวมีแม่ควายเนี่ยนะจะไปเกิดเป็นควาย เขาบอกเป็นควายก็ยังดีกว่าเป็นสัมภเวสีเป็นวิญญาณเพราะมันลำบากกว่ามากการอยู่ที่พักก็ไม่มีอาหารก็ไม่มีถ้าไม่เคยทำไว้ก่อนเป็นควายยังดีซะกว่าก็ไปเกิดเป็นควายพระท่านก็อย่างน้อยก็ไปเกิดเป็นควายอ่ะกลับมาใหม่เอ้าไหนบอกเป็นเกิดเป็นควายทำไมกลับมาใหม่ปรากฏว่าเขาเอาแม่ควายไปฆ่าก็ไม่ได้เกิดสักทีหนึ่งอ่ะนี่เรื่องที่หนึ่งจบไปแล้วนะอีกเรื่องหนึ่งนะพระอาจารย์เชาท่านก็ได้คุยกับพระอีกรูปหนึ่ง อีกองค์หนึ่งเนี่ยท่านก็ไปเห็นวิญญาณประมาณ 7-8 ดวงเป็นผู้ชายหมดเลยก็ถามว่าจะไปไหนนะเขาก็บอกว่าเนี่ยจะไปหมู่บ้านนี้เดี๋ยวจะไปเกิดพร้อมๆกันเลย 7-8 คนเนี่ยนะแล้วแต่ละคนก็จะใส่เสื้อเป็นลายจุดบ้างพาดบ้างอะไรเงี้ยนะ ท่านก็สงสัยไปเกิดพร้อมกันเลยเหรอที่หมู่บ้านแห่งนี้7 คน 8 คนเนี่ยนะท่านก็ถามนะเขาบอกใช่เดี๋ยวไปเกิดพร้อมๆกันเลยเนี่ยนะ เอาแล้ววิญญาณก็ไปท่านก็สงสัยหมู่บ้านแห่งนี้คนเนี่ยมันเกิดได้ทีละคนไหมอย่างมากก็2 คนหรือ3 คนนะเป็นแฝดนี่ 7-8 คนไปพร้อมกันจะไปเกิดเป็นอะไรล่ะ ตอนเช้าท่านก็ไปบิณฑบาตท่านก็ถามชาวบ้านว่าแถวนี้มีสัตว์อะไรเกิดบ้างไหมคนมันไม่น่าจะเป็นไปได้มันก็ต้องเกิดเป็นสัตว์ใช่ไหมคะ ชาวบ้านเขาบอกมีเมื่อคืนเนี่ยมีแม่หมู ออกลูกมา 7-8 ตัวพอดีเป๊ะนะกับวิญญาณเหล่านั้นแล้วท่านก็เลยไปดูปรากฏว่าเป็น หมูตัวผู้ 7-8 ตัวแล้วไอ้เสื้อที่ท่านเห็นก่อนมาเกิดเนี่ยไอ้ที่วิญญาณเหล่านั้นจะมาเกิดเนี่ยมันเป็นจุดเป็นลายไอ้ลูกหมูเหล่านั้นก็มีจุดมีลายแบบเดียวกันเลย พระอาจารย์เชาท่านก็เลยคุยกันเนี่ยนะว่าคนเหล่านี้เนี่ยที่มาเกิดวิญญาณเหล่านี้ก็คือทำกรรมมาร่วมกันนะ มีทำกรรมมาร่วมกันก็เลยได้มาเกิดด้วยกันแล้วก็กลุ่มเหล่านี้เนี่ยไม่ค่อยได้ทำบุญทำทานดังนั้นเขาอดอยากเขาลำบาก หลังความตายเขาเลยไม่มีจะกินไม่มีที่อยู่ที่อาศัยต้องเล่ร่อนหาไปทั่วทีนี้เขายอมมาเกิดเป็นสัตว์ย่อมดีกว่าเป็นวิญญาณแบบนี้มันลำบากกว่าสัตว์ยังมีอะไรกินบ้างอะไรเงี้ยขนาดนั้นเลยอ่ะดังนั้นท่านก็เลยบอกว่าคนเราอย่าประมาทยังมีลมหายใจยังมีชีวิตอยู่ทานศีลภาวนาให้ปฏิบัติเข้าไว้นะให้ทำเอาไว้บ้างแหละอย่างน้อยมันก็เป็นทรัพย์สมบัติข้ามภพข้ามชาติกันได้และสิ่งหนึ่งที่ท่านเตือนมาก็คือ ให้เราเนี่ยพยายามคิดดีพูดดีทำดีนะคะและอย่าไปตัดสินใครก่อนที่จะรู้ความจริงไหมคือบางครั้งเนี่ยเราไปรู้ไปฟังไปเห็นอะไรบางอย่างมาเราตัดสินคนคนนั้นแล้วหรือบางทีข้อมูลเราอาจจะนิดเดียวเราตัดสินคนคนนั้นเลยว่าเป็นคนไม่ดีเป็นคนอย่างนี้อย่างโน้นอย่างนี้บางทีเราอาจจะเห็นข้อมูลไม่ครบถ้วนก็ได้เราอาจจะรู้มาผิดฟังมาผิดหรือเห็นผิดก็ได้คนคนนั้นอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดดังนั้น ชั่งจิตชั่งใจดึงสติตัวเองซะก่อนนะคะว่าก่อนจะตัดสินใครให้ดูให้ดีให้ฟังให้ดีให้คิดให้ดีก่อนเราอาจจะพลาดอาจจะผิดตัดสินผิดก็ได้นะอันนี้ท่านก็มาเตือนสติกันอีกหนึ่งเรื่องที่แอนได้ยินมานะคะแล้วบังเอิญแอนไปได้ยินจากที่อื่นมาด้วยก็คือเรื่องของพวกวิญญาณหาที่เกิดในวันพระเนี่ยนะ ท่านบอกว่าเคยสังเกตไหมว่าเด็กหลายคนเนี่ยยังไม่ทันจะโตแล้วก็ตายนะเด็กหลายคนยังไม่ทันจะโตแล้วก็ตายเพราะอะไรเพราะพ่อแม่นะคะก็เหมือนกับมีอะไรกันน่ะในช่วงวันพระทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ในวันพระถ้าหากว่าเคยได้ยินกันมาครูบาอาจารย์บางท่านนั่นจะบอกว่านรกปิดทำการ ก็คือไม่ทำการไม่มีการลงโทษดังนั้นเนี่ย จะมีวิญญาณบางจำพวกเนี่ยเขาหนีมาเขาเรียกหนีมาหนีจากเขาจับหนีมาแล้วก็พอคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะไปมีอะไรกันวันนั้นลูกก็เข้าท้องเลยพอเกิดมาไม่นานอายุยังไม่เยอะเจ้าหน้าที่เขาเจอไงในโลกวิญญาณเขาเจอเขาก็ตามจับกลับไป ก็ทำให้เด็กเนี่ยอาจจะอายุเล็กๆก็ต้องกลับไปละนะกลับไปแล้วคือเขาตามจับไปอันนี้เคยได้ยินนะอาจารย์จับเคยเล่าให้ฟังแล้ววันก่อนไปฟังที่ช่องนึงเขาก็เล่าแบบนี้แบบเดียวกันมันก็แปลกมันเป็นความเชื่อในโลกวิญญาณในโลกความในโลกทิพย์ต่างๆนะคะ หลายท่านอาจจะมีประสบการณ์เรื่องเล่าก็อย่าลืมเล่าแชร์กันบ้างนะคะเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความรู้แล้วกันนะที่ฟังเพลินๆสนุกๆแต่ว่า มันก็เป็นการปิดความเสี่ยงเหมือนกันนะเพราะหากว่าเราตายไปแล้วเนี่ยโลกเหล่านี้มันมีจริงขึ้นมาเราทำไว้ก็ไม่เสียหายแต่หากว่าเราไม่ทำ มันไม่มีอะไรให้เราเป็นสมบัติในการดูแลตัวเองข้ามภพข้ามชาติเลยนะถ้ามันไม่มีจริงก็ไม่เป็นไรนี่สิ่งที่เราทำมันเป็นความดีมันก่อให้เกิดประโยชน์กับโลกใบนี้ต่อไปด้วยไม่มีอะไรจะเสียถูกไหมฮะมีแต่เรื่องที่ดีทั้งนั้นเอง รวมถึงหากว่าท่านไหนอยากจะทำบุญนะ แอนก็จะมีครูบาอาจารย์ดีๆหลายท่านนะคะที่แอนเชื่อว่าท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะก็เดี๋ยวจะโพสต์ไว้ที่ท้ายคลิปอยากจะทำบุญตรงไหนกับองค์ไหนอะไรยังไงก็ได้ค่ะมีหลายอย่างมีทั้งหลวงปู่เสนวัดป่าหนองแสงที่อุดรธานีท่านมีทำหลายอย่างนะคะทำถนนไปที่พระใหญ่นะคะซึ่งตรงนี้ทำเสร็จละนะคะก็เหลือทยอยจ่ายตังค์ให้กับช่างที่มาทำให้นะคะแล้วก็ล่าสุดมีทำช้างนะคะถึงรูปปั้นช้างเพราะว่าหลวงปู่บัวพระอาจารย์ท่านอีกทีหนึ่งเนี่ยเคยเกิดเป็นช้างที่นี่หลวงปู่เสนก็เคยเกิดเป็นหมูป่าที่นี่มันเวียนว่ายตายเกิดอ่ะเราเกิดเป็นหมูเป็นสัตว์เป็นหมาเป็นแมวกันมาหมดละดังนั้นก็ให้มองว่าทุกจิตวิญญาณมีความเท่าเทียมกันเพียงแต่เขาอาจจะโชคไม่ดีชาตินี้เกิดเป็นหมูเกิดเป็นหมาเกิดเป็นแมวแต่วันหนึ่งเขาอาจจะเกิดเป็นเพื่อนเราเป็นพี่เราเป็นเพื่อนเราหรือเคยเป็นมาก่อนก็เป็นไปได้นะคะ อ่ะรวมถึง พระอาจารย์จิตจำลองนะคะวัดป่าบ้านบ่อร้างที่สกลนครท่านก็ช่วยโรงพยาบาลขยายห้องฉุกเฉินนะคะคือห้องฉุกเฉินรับคนป่วยแบบฉุกเฉินน่ะให้เตียงมันกว้างขึ้นรับคนที่กำลังจะตายอ่ะนะให้ได้รับการรักษาให้ จาก3เตียงเป็น6เตียงอะไรเงี้ยขยายให้มากขึ้นนะคะรวมถึงหลวงปู่คำแปลงที่ท่านกำลังสร้างเจดีย์อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีที่โบราณเขาพูดมาเนี่ยอานิสงส์การสร้างเจดีย์นี่ไม่น้อยนะมหาศาลเลยทีเดียวเดี๋ยวแอนจะโพสต์เอาไว้นะคะรวมถึงพระอาจารย์เฉานะคะท่านก็กำลังสร้างวัดป่าใหม่ ค่ายเสนาอยู่ที่พระนครศรีอยุธยาตอนนี้สร้างไปได้เยอะแล้วนะคะใกล้จะเสร็จแล้วสามารถร่วมบุญกันได้ค่ะอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ